ว่าไงคะฮันน่า
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเกิดลูกสาวนะคะ
ค่ะ
อายุครบ ยี่สิบห้า ปีค่ะ วันนี้สวพามาเลี้ยงสเต็กเนื้อนะคะ
ค่ะ
แต่เจ๊ใหญ่ของเราทานเนื้อไม่ได้ก็เอาปลาแซลมอนไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่ก็ดูอาหารเมนูนะคะ
สวย ดี
ดู อันนี้สลัดไปสองรอบแล้วค่ะ
สลัดบุฟเฟ่ต์
แต่อันนี้ดูอาหารเมนูสิคะ
ยังไม่มา
ว่างเปล่า ว่างเปล่า
นี่ค่ะ
ว่าไงคะฮันน่า แจ๋วเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ วันนี้พาเจ๊มาเลี้ยงด้วย
นี่ นี่ปึ๊บ
ชีวิตเจ๊
ดีดี
ดีดีมีความสุข
แต่ไม่มีใครเอา
ทำไมเราไปทอดได้
ตามนั้นเลยค่ะ
อันนี้
ตอนนี้อยู่ที่เทียเทียเซ็นทรัล
อันนี้ถ้วยที่สองแล้วนะคะ
อ่ะดูอาหารเมนูยังไม่มาเลยค่ะ
ถ้วยที่สองแล้ว
<sighs> กินสลัดค่ะ สลัดไปก่อน
รักษาสุขภาพดูสุขภาพเลย
อืม <laughs> กินหน้าผอม กินคลีนด้วยนะ
Det var länge sedan man åt
อืม
Gillar du det? ใช่รู้แสงเข้า
อืม แสงเข้าใช่